เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมมาเราสู่รายการ Plug zonyTV เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมปักนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกม Stick Plug zonyTV เองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ผมเพิ่งหัดสร้างเองนะครับผมชื่อนี้ทำไม่เป็นเลยนะครับก็มาสร้างแบบเล่นๆเอาเนาะ ก็จะมาแคสเกมของตัวเองที่โคตรกระที่โคตรกระกระจอก แล้วก็ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับก็ไปดูกันเลยว่าเกมมันเป็นยังไงนะ เฮ้ยอัดที่บอกว่าเคนเตเซียที่ เคนเตเซียอัดไง โอเคครับผม นี่แอปผมใช้แอป Slash หรือเปล่ามันเป็นหน้านะครับ หาโหลดเอาครับผมมาโหลดฟรีโอเคครับก็ไปดูเลย นี่ผมก็ทำเป็นทุน stickman กับ เอ่อ ตัวอะไรวะ ก็ตัวนี้นะผมมันมีอยู่แล้วดูเอาให้ดูมันเป็นเอ่อมังกรนะนี่นี่นี่ มันคือตัวนี้ครับ โอเคครับ เอามาปุ๊บ เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับ มันเป็นหน้าจอไงวะแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ซูมให้ดูด้วยกันครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม โอเค ผมเดินก็ ลูกศรนะครับแต่ผมตั้งค่าผิดไงมันเพิ่มเป็นลูกศรซ้ายถึงจะเดินไปข้างหน้าแบบนี้ กด ดีเพื่อฟันนะครับปิ๊กปุ๊บ โอเคนะฮะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ ว้าวอุ้ย มามาดิมาไอ้มัน จุดโดนโอ้โดนตันมันตาย ไอ้คือคุณยังทำวิธีกลับกลับมาดีแบบดีๆไม่ได้ก็เลยแบบ เราต้องดึงกลับมาเอง นี่มาเฮ้ยจุ๊บจุ๊บ จวกเขาให้ปวกนะเป็นไงล่ะเออ โอ้โหจริงๆผมก็เนี่ยจริงๆก็คือหลอดเลือดนะครับแต่ผมทำหลอดเลือดไม่เป็นก็เลย ได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าไปดูสคริปต์พวกที่ผมตั้งค่าวันเมื่อกี้เอ่อมีการหยุดเจ็ดแถบนะครับ ไม่แปลกเลย ไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างครับของไอตัวนี้นะของไอตัวละครตัวนี้อันนี้ตัวละครเราตั้งชื่อมันเป็นชื่ออะไรดี อ่าเราตั้งชื่อมันเป็นเอ่อ เอ่อ เอ่อเป็น เทพ เทพเจ้า แห่ง ความมืดนะครับ อ่ะก็ดูสคริปต์ของเทพเจ้าแห่งความมืดกันเลยครับผมมันมีอะไรบ้าง นี่ก็มีประมาณนี้นะฮะมีไม่เยอะไม่เยอะทำง่ายครับ ไม่เยอะครับผม ไม่อาจจะซ่านิดนึงนะครับ เพราะเนี่ยตั้งประมาณนี้ครับแล้วก็คุณก็เซตมาทั้งหมดทุกอย่าง นะแล้วคุณก็มาลองดู พอสับขวามันจะเดินได้ทีละนิดทีละนิดพอสับซ้ายมันแบบเฮ้ยโจ๊ก โจ๊กเอือ เออโดน ต่อไปก็คือไอตัวมังกรเนี่ยครับ อ่ามังกรนี่เป็นชื่ออะไรดิชื่อเยติ เย เยติครับผมเยติ เยติ สคริปต์มันก็มีที่เดียวครับผมมีแค่อันนี้ ผมไอ้นี่เป็นบอทไงผมไม่บังคับมันเท่าไหร่เพราะว่า กลัวมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เสียงก็เป็น เสียงอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเสียงมันเป็นยังไงอ่ะ อัดเสียง เฮีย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 ชูฮะฮูชาฮูฮะ นี่แหละเสียงมันเฮีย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 ชูชาฮูชา เราดูฟังบอฟังกันไปครับผม สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมดึงอันนี้กลับมาก่อน ดึงได้ยังวะ ก็ ไปก็คือไอ้นี่ครับผม หลอดเลือดแบบสมบูรณ์พิมพ์ไปเลยครับชื่อมันชื่อว่าหลอดเลือดแบบสมบูรณ์นะ โอเคครับผมหลอด เลือด แบบ สมบูรณ์นะครับหลอดเลือดแบบสมบูรณ์ผมหายังไม่เจอว่ะช่างมันเถอะครับเอาแค่นี้กัน อันนี้ก็คือหลอดเลือดแบบหมดนะครับที่จริงมันต้องสร้างมันแบบนี้นะครับผมถึงจะโอเค เออ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับอืมเห็นกันใช่ไหม ต่อไปก็อันนี้ นะครับผมเป็นหลอดเลือดแบบที่ไม่มีครับเพราะว่าขี้เกียจตั้งโอเคก็ประมาณนี้ โอเคผมเกมผมก็มีประมาณนี้ครับผมแค่อยากมาโชว์โชว์ทำไม ข้างหน้าก็จะทำให้มันดีกว่านี้นะครับผมไม่ใช่ยังไงก็เออเนี่ยแบบเต็มจอ มา อยากเล่นมานานแล้วแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ ไปอันนี้ก่อน ไปจับจับมา จับมา ปืบ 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 ไปจับมา ไปจับมาครับ จับไม่ได้อะ โอเคจับมาแค่นี้แหละครับ เราต้องอายนะจับอะไรก็ไม่มากโอเคปะ เล่นกันเลยเกมมันน่าจะสนุกนะมาแล้ว มาแล้วเฮ้ยโยเฮ้ยชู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 เอือมาละ เออโดนโอ้โหเออ แล้ววันนี้ผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคลิป ฝากกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ ทำอะไรวะ น่าจะเอาเอาเกมเนี่ยไป ไปไหนวะ เออ เอาไปฮอดอฮอดอ โอเคพิมพ์มาแล้วว่าเกม นะครับเกมปักนะครับผม โอเคครับแค่นี้เลยผมอาจจะเอาเกมไปเปิด Facebook ก็ได้นะครับผมเธอเอาลงผมผมเอาลงทิ้งลิงก์ Facebook เอาไว้นะครับไปเล่นกันได้ อย่าลืมบอกนะครับผมปุ่มเดิน ปุ่มซ้ายนะครับกดลูกศรซ้ายนะครับผมส่วนปุ่มโจมตีกดปุ่ม ดี นะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ อ้าวลืมเซฟปัดโถ เฮ้ย